มาแล้วจ้า ชาวบางแสนคนไหนที่กำลังมองหาทาวน์โฮม สอง ชั้นสไตล์มินิมอลมินิใจ ราคาดีต้องที่นี่เลย โครงการ เดอะ มิราเคิล บางแสนสายสอง ฟังก์ชันคุ้ม สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร เริ่มกันจากหน้าบ้าน ทางโครงการให้หน้าบ้านกว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตร จอดรถได้ สอง คันแบบสบายๆเลย จุดเด่นของที่นี่ก็คือ ฟังก์ชันจัดเต็มที่มาพร้อมกับความกว้าง โปร่ง โล่งสบาย อย่างโซนนี้พื้นที่ห้องนั่งเล่นกว้างๆ รองรับทุกกิจกรรมของครอบครัว ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนทานอาหาร วางโต๊ะทานอาหารขนาดใหญ่ รองรับได้ถึง หก ที่นั่งเลย และพิเศษสำหรับแปลงมุมที่มีเนื้อที่ข้างบ้านใหญ่ๆ ทางโครงการจะลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ต่อเติมห้องน้องหมาน้องแมวแบบนี้ หรือจะทำเป็นโซนพักผ่อนชิลๆก็ได้ มาต่อกันที่โซนหลังบ้าน ทางโครงการก็ลงเสาเข็มไว้ให้เหมือนกัน พร้อมผนังสูง รองรับการต่อเติมไว้ให้พร้อม พื้นที่กว้างๆแบบนี้ บิวทั้งครัว และโซนซักล้างก็เหลือๆเลยค่ะ และที่ว้าวมากก็คือ มีห้องนอนชั้นล่างให้ตรงนี้ด้วยนะ รองรับผู้สูงอายุ หรือจะปรับฟังก์ชันได้ตามไลฟ์สไตล์เลย ห้องน้ำชั้นล่าง สุขภัณฑ์ครบ พร้อมใช้งาน ของแบรนด์ American Standard ทั้งหลัง แล้วก็ยังมี shower ให้อีกด้วย ที่บันไดจะให้ช่องรับแสงแบบนี้เลยนะ ขึ้นมาที่ชั้นสอง ห้องนอน master ก่อนเลย กว้างมาก วางเตียง king size ได้สบาย แถมยังวางโต๊ะอ่านหนังสือได้ตรงนี้อีกด้วย หรือจะวาง daybed เพิ่ม ก็ได้วิวหน้าบ้านพร้อมกระจกรับแสงบานใหญ่ ตรงนี้สามารถทำเป็น walk-in closet บิวเป็นตู้เสื้อผ้าชั้นเก็บของได้ครบ พร้อมห้องน้ำในตัว ส่วนตัวสุดๆ แยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้แล้วด้วยนะ ต่อกันที่ห้องน้ำส่วนกลางของห้องนอนด้านหลัง กว้างใช่ไหมล่ะ ให้สุขภัณฑ์พร้อมฉากกั้นอาบน้ำครบแบบนี้เลย ต่อกันที่ห้องนอนกลาง กว้างพอๆกับห้องนอน master เลย วางเตียงใหญ่ ตู้เสื้อผ้าแบบจัดเต็ม และโต๊ะทำงานครบในห้องเดียว แล้วยังเหลือพื้นที่กว้างขนาดนี้ จะหาได้จากที่ไหนอีก ห้องนอนสุดท้ายจะทำเป็นห้องนอนลูกเล็ก ห้องทำงาน หรือห้องดูหนังก็ได้ตามใจ เพราะว่าห้องใหญ่มาก ส่วนกลางของที่นี่ก็จัดเต็มไม่แพ้ใคร มีทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส co-working space สวนส่วนกลาง สนามเด็กเล่น ทางโครงการก็มีไว้ให้หมดแบบไม่กัก ใครสายทำคอนเทนต์ต้องชอบแน่ๆ ส่วนการเดินทางก็ง่ายง่ายใกล้หาดบางแสนมาก เข้าออกได้จากทั้งทางถนนข้าวหลามและบางแสนสายสอง และยังใกล้กับถนนสุขุมวิท อ่างศิลา และตลาดหนองมน แถมยังเชื่อมมอเตอร์เวย์อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับทาวน์โฮมหลังใหญ่ ฟังก์ชันคุ้มค่า ทำเลปังแบบนี้กับราคาเริ่มต้นไม่ถึง สาม ล้านบาท จะอยู่เองก็ดี หรือจะลงทุนก็คุ้ม ต้องจองแล้วเปล่าแบบเนี้ย